ข้อรักษาเงินไว้ได้ หกหมื่น บาท จะสามารถคว้าเงินกลับบ้านไปได้หรือไม่
รักษาไว้ได้หกหมื่นบาท
พร้อมเลี้ยงดูมากๆครับเพราะว่าวันนี้นี่เลย
เงินตอนนี้เหลือหกหมื่นคุณก็ยังจะให้ทุกคนอีก
และ
ทีกว่า
เข้าสู่หมวดคำถามข้อที่สี่ครับ การละเล่นไทยหรือมิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอครับ
เลือกหมวดมิวสิกวิดีโอและข้อสี่นะครับจากสี่ตัวเลือกจะเหลือเพียงสามตัวเลือกมาดูกันครับสามตัวเลือกมีอะไรบ้างครับ งัดทางงัด ห่อหมกฮวกไปฝากป้า คำแพง แม่หันมาเห็นเขตกับนิวมีรอยยิ้มทำไมครับรู้จักดีเลย
รู้จักครับเป็นเพลงอีส
ใช่ครับ มันต้องงัดตั้งเบาๆ
เบาๆข้อที่สี่ของคุณครับ ข้อมูลจาก ยูทูบ ดอท คอม เวลารวมของ Official เอ็ม วี เพลงใดมีความยาวที่สุด หกสิบ วินาทีในการรักษาเงิน หกหมื่น บาทเชิญครับ
อันนี้เพลงก็ยาวนะ
แต่ไม่แน่
หมดเวลาครับคุณวาง สองหมื่น บาทอยู่ที่งัดถังงัดนะครับ สี่หมื่น บาทอยู่ที่ห่อหมกฮวกไปฝากป้าตอนแรกวางคำแพงอยู่เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมจำได้ว่าเพลงหอมหมกฮวกมันจะเป็น มันจะยังไม่ได้ร้องเพลงครับไม่เอามิวสิก
มั่นใจ
เอออย่าเพิ่งไปไหน
สองหมื่น บาทตกลงไปแล้วครับไม่ใช่งัดถังงัดนะครับเอาล่ะ
อันนี้แหละ
นี่
อันนี้แหละ
ในสามตัวเลือกนี้เพลงนี้ เอ็ม วี สั้นที่สุดครับ
เห็นไหม
เออคุณอาจจะเต้นแล้วเหนื่อยตอน นี้นะครับสถานการณ์คือ สี่หมื่น บาทสุดท้ายของคุณอยู่ที่ห่อหมกฮวกไปฝากป้า และคำแพงที่ไม่ได้วางเงินไว้เลย
ยาวมากเลยนะ
เออนี่แหละมันยาว
สี่หมื่น บาทสุดท้ายตกลงไปแล้วครับ คำตอบที่ถูกจริงๆคือคำแพง แล้ว
ทุนให้แม่เอาไว้ดูแลพ่อ
พอทางทีมงาน พอจะสวัสดี
ครับ
เงินเอาไป ใกล้ นี้ และนี่คือหมวดคำถามข้อที่หนึ่งของคุณครับ ไฟฟ้าหรือแม่น้ำ
ไฟฟ้าไฟฟ้า
เอาเอาเลย
ไฟฟ้า ถนัดเลยอะ
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าครับ
เลือกไฟฟ้าสะกิดสะกิดกันอย่างนี้เลย
ครับ
ครับ
แล้วบอกว่าถนัดเลยทำไมถึงถนัด
ไม่ได้
เอาล่ะเลือกหมวดไฟฟ้ามาดูครับสี่ตัวเลือกในหมวดไฟฟ้ามีอะไรบ้าง หลอดไส้ หลอด แอล อี ดี หลอดฮาโลเจน และหลอดฟลูออเรสเซนต์
ประหยัด
แสงแสงสว่าง
แสงสว่างประหยัด
มากต้องเห็นคำถามก่อนเนี่ย
ไฟอะไรเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่า
คิดว่าถ้าถามแล้วตอบได้ไหมคุณเล็กคุณตื่นเต้นไปเปล่า หลอดไฟชนิดใดประหยัดไฟที่สุดคุณมีห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมห้าวินาที
ตัดไหมเดี๋ยวตัด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นหกสิบวินาทีในการรักษาเงินหนึ่งล้านบาทเชิญเลยครับ
ครับ
รู้รู้
สาม
วัดเท่ากัน
กระจายไม่ต้องกระจาย
เอาจริงดิ
สองแสน หมดเวลาครับ มาดูกันครับวางไว้เท่าไหร่กันบ้าง สองแสน บาทอยู่ที่หลอดฮาโลเจนที่เหลือ แปดแสน บาทอยู่ที่หลอด แอล อี ดี ไม่คิดว่าเป็นหลอดไส้หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์
เพราะว่ามันเป็นหลอดชนิดเก่าครับ
อ่า แอล อี ดี หมด
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ผมครับ
กันเลยครับ คำตอบที่ถูกคือหลอด แอล อี ดี ครับ แปดแสน บาทเก็บมาวางที่เดิมครับ เอาล่ะตอบข้อนี้ถูกนะครับรักษาไว้ได้ แปดแสน บาทนะครับคำตอบที่ถูกคือหลอด แอล อี ดีต้องบอกว่าหลอด
ครับ
แอล อี ดี นี่คือเป็นหลอดที่มีอายุการใช้งานนานมากนะครับประหยัดไฟกว่าเดิมเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อายุการใช้งานนานถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับซึ่งตอนแรกตอบถูกมากกว่านี้ด้วย หนึ่งล้านบาทวางทั้งหมดแต่คุณเล็ก
แน่ใจ เอาจริงดิเอาดิแล้วสิบวิเอาดูดีจะกระจายไหม มันวางได้สามข้อเอาไหนเอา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  ใช่ครับ
แล้ว สองแสน บาทตกลงไปเป็นไงครับ
จะได้ไหม
จะได้ครับ
เออโอเค
จากนี้ไปสองครับ ปลาหรือกุ้ง
ปลาง่ายกว่า
ปลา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 เอาปลาง่ายกว่าปลาครับ
อาปลาครับ
ปลาง่ายกว่าเดี๋ยวคุณดูยังไงว่าปลาง่ายกว่า
ครับ รู้จักปลามากกว่ากุ้งครับ
อ๋อคุณรู้จักปลามากกว่ากุ้งอ่างั้นมาดูครับสี่ตัวเลือกในหมวดปลามีอะไรบ้าง
ครับครับ
ปลาทอง ปลาช่อน ปลาหางนกยูง และปลาคาร์ฟ
น่าจะถามว่าปลาไหนไม่เข้าพวกหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยปลาทองปลาหางนกยูงปลาคาร์ฟเนี่ย
เอาล่ะถ้าพร้อมเราไปดูคำถามข้อที่สองของคุณกันเลยครับ ปลาสายพันธุ์ใดออกลูกเป็นตัว ห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ตัดครับ
ตัด
ตัดตัวเลือก
ครับ
เอาล่ะจากสี่ตัวเลือกนี้นะครับเราตัดตัวเลือกนี้ออกไปให้คุณครับ ไม่ใช่ปลาทองหกสิบวินาทีครับ
ปลาคาร์ฟไข่
บ้าน
ได้สองช่อง หมดเวลาครับ
น่าจะใช่นะ
มาดูกันครับวางไว้เท่าไหร่กันบ้างนะครับแสนสองนะครับอยู่ที่ปลาคาร์ฟและที่เหลือนะครับหกแสนแปดหมื่นบาทอยู่ที่ปลาหางนกยูง
เป็นเป็นตัวเป็นตัวปลาหางเป็นตัว
ใช่เป็นตัว
คุณคุณโตพูดตลอดเลยบอกปลาหางนกยูงเป็นตัว
เป็นตัว เป็น
เก้ามา
เอ๊ะเป็นไข่มันก็ต้องมีไข่มันก็ต้องโอ้ต้องเป็นไข่นี่
ไม่รู้ เฮ้ย
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทตกลงไปแล้วครับคำตอบไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟออกลูกเป็นไข่
เป็นไข่
แม่ปลาคาร์ฟที่มีขนาดความยาว สี่สิบ เซนติเมตรเหลือปลาหางนกยูงที่คุณวางอยู่ หกแสนแปดหมื่น บาท
ปลาช่อน
กับปลาช่อน
ไม่ใช่
ปลาช่อน
ที่ไม่ได้วางไว้เลย
เป็นไข่เป็นไข่
อ๋อ ปลาหางนกยูงถูกต้องครับเก็บเงินมาวางที่เดิมได้เลยครับ
นี่ ทีละสองแสนแสนสองแล้วนะ
นี่ทำไมคุณสองคนแบบลุ้นแบบตลอดแบบไม่ผมไม่เคยเห็นคนแข่งคนไหนที่แบบลุ้นเท่าคุณเลยสองคนอ่ะ
ตื่น
ตื่นเต้นครับ
ตื่นตื่นเวทีครับครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
เล่นต่อเลยไหม
พักก็ได้ครับ
ฮะ
พักเออเออ
แสนนั่นยังเล่นต่อได้
ละไม้
จังหวัดไหม
จังหวัดครับ
จังหวัดแสนนั่นยังเล่นต่อได้เจ็ดข้อเนี่ย
เออไหวไหว
เออเจ็ดข้อเจ็ดข้อครับเล่นต่อเลย
ครับครับ
อ่าเล่นต่อนะ
ครับ
ถ้าพร้อมนะครับเราไปดูหมวดคำถามข้อที่สามกันเลยครับ จังหวัดหรือผลไม้
จังหวัดไหม
จังหวัดครับ
จังหวัดเอาจังหวัดครับ
เลือกหมวดจังหวัด
ครับ
ครับ
อ่างั้นมาดูกันสี่ตัวเลือกในหมวดจังหวัดมีอะไรบ้างครับ แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ดครับ
ภาคเหรอ
ไม่ใช่ภาค
ภาคไหนมีกี่มีกี่จังหวัด
ขึ้นต้นหรือลงท้ายด้วยอะไรสักอย่างเนี่ย
เรามาดูคำถามข้อที่สามกันเลยครับ ชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอหนูมีทั้งหมดกี่จังหวัดคุณมีห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนหกสิบวินาทีในการรักษาเงิน หกแสนแปดหมื่น บาทเชิญครับ
นคร
หนอนหนู
นครสวรรค์
นครมันมีหกอยู่แล้ว
นครสวรรค์นครพนม
นครมันมี นนทบุรีสิบแปดวิแปด นนทบุรีนราธิวาส นะ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอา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 
หมดเวลาครับ มาดูกันครับวางไว้เท่าไหร่กันบ้าง สองแสนแปดหมื่น บาทอยู่ที่แปดจังหวัด สองแสน บาทอยู่ที่เก้าจังหวัดและ สองแสน บาทสุดท้ายอยู่ที่สิบจังหวัดไหนคุณนับยังไงนะ
นครสวรรค์
อ่านนทบุรีงั้นคิดว่าเราน่าจะถูกแล้วนะ
สิบเอ็ดนะไม่ใช่นะไม่ถึง
ไม่น่าถึง
ถึงไหมถึงไหมถึงสิบเอ็ดไหม
นับไม่ ไล่จากเหนือมาเชียงใหม่นครเชียง แพร่แพร่น่านลำปางตาก
สองแสนแปดหมื่นบาทตกลงไปแล้วอ้าวเมื่อกี้นับได้แปดไหมเหรอ
ครับมาเพิ่มน่านมาเมื่อกี้ครับ
เอาเพิ่มน่านมาอีกแล้ว
ครับ ไอ้ตอนอยู่ตรงนี้มันคิดไม่ได้ครับ
มั่นใจว่าเป็นเก้า
ครับ
เอาล่ะงั้นมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เล่นข้อต่อไปหรือไม่เฉลยเลยครับ
สิบเอ็ด มันคิดได้
เอาล่ะครับถูกต้องคือเก้าจังหวัดนะครับรักษาไว้ได้ สองแสน บาทครับ เป็นไงคุณคุณเล็กความรู้สึกตอนนี้
ครับดีครับ
ดี
ครับ
คุณโตล่ะ
เสียดายครับ
เสียดาย
ครับ
รักษาไว้ได้ สองแสน บาทเข้าสู่ข้อที่สี่แล้ว